สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เรานำภาพครอบครัวของห่านเนี่ยมาระบายต่อนะคะ คราวที่แล้วเราระบายในส่วนที่เป็นผืนเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้มาระบายส่วนที่เป็นรูปกันค่ะนะคะ มิสวชิราจะเริ่มระบายในส่วนที่เป็นต้นไม้พุ่มไม้ต่างๆที่อยู่ไกลๆก่อนนะคะ มิจะใช้สี เบอร์ 17 16 2นะคะ17 16 2ค่ะนะคะ17เขียวเบอร์17เขียวเบอร์16และเบอร์2สีเหลืองนะคะเหมือนที่เราเคยเรียน นะคะ แต่มิขอใช้สีกล่องเก่าก่อนนะคะ เอาเบอร์17มาก่อนเลยนะ เบอร์17ระบาย พุ่มไม้ก่อน เนื่องจากพื้นที่มันเล็กนะคะ เราต้องหามุม ของสี Oil Pastel ระบายเข้มๆไปก่อนเห็นไหมคะ ระบายส่วนล่างเข้มๆแล้วเว้นข้างบนไว้นะเดี๋ยวเราจะเอาสีอ่อนลงนะคะ เวลาทำงานต้องมีสตินะสมาธิดีๆนะ ดูดีๆวางแผนดีๆคิดดีๆก่อนที่จะ ลงมือระบายเพราะ สี Oil Pastel พอระบายแล้ว มันลบไม่ได้นะคะเอาอย่างลบมาลบไม่ได้นะคะ มีทางเดียวคือต้องระบายสีอื่นทับลงไปเท่านั้น ซึ่งก็จะทำให้สีเปลี่ยนนะคะ มิวชิราจะระบายส่วนที่เป็นพุ่มไม้ด้วยเลยค่ะ มิเอาเบอร์เดียวระบายตลอดงานเลยแล้วมือมิจะไม่ลงไปแตะที่ผลงานนะคะยกมือให้ลอยจากพื้นนะคะ ใช้เฉพาะสีเท่านั้นที่ลงไประบายค่ะ ไม่งั้นแล้วมือเราจะไปทับ กระดาษที่เราระบายสีแล้วจะทำให้งานสกปรกไปหมดเลยนะแต่ถ้าเด็กๆจำเป็นที่จะต้องเอามือลงนะคะให้เด็กๆหากระดาษมาอย่างนี้แล้ววางมือลงไปนะคะวางมือไปบนกระดาษ นะแล้วก็ทำอย่างนี้ ได้ นะคะ แต่ถ้าใครสามารถที่จะยกมือให้ลอยพ้นจาก กระดาษไม่แตะลงไปก็สามารถทำได้เลยนะคะ สีต่อไปนะคะนี่ก็เอาสีที่หักๆคือเบอร์16นะคะมาระบายต่อ เหมือนตอนที่เราทำเทคนิคระบายสี Oil Pastel เลยค่ะ นะคะเอาเบอร์16มาระบายต่อ แต่พื้นที่มันจะเล็กลงเห็นไหมคะ ดังนั้นเราจะต้อง แบ่งพื้นที่ให้ดีๆเพราะเดี๋ยวเราจะต้องลงสีเหลืองอีกนะคะ บางคนเขาก็จะลงสีเหลืองก่อนนะคะ ลงสีเหลืองก่อน แล้วลงสีเขียวอ่อน แล้วก็ลงสีเขียวเข้ม ก็ได้นะคะ ลองดู แต่มิตรถนัดเอาสีเข้มก่อน เข้มไปหาอ่อนมันจะ สีมันจะผสมกันมากกว่า นะคะ การผสมสีจะได้ดีกว่า มิตรลองทำดูแล้วว่า มิตรคิดว่าแบบเนี้ยดีที่สุดละนะคะ สีมันจะกลมกลืนกว่า ใช้เสร็จเช็ด นะคะ แล้วก็เอาสีเหลือง เมื่อกี้บอกเบอร์2ใช่ไหมคะ อันนี้ขอใช้สีที่หักๆนะ เด็กบางคนพอบอกสีหักแล้วก็จะทิ้งเลยไม่ได้นะคะ เก็บไว้เลยค่ะ สีหักๆก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลย และกระจิตริดก็ใช้ได้เห็นไหมเอาสีเหลืองมาลง ออกแรงกดนิดๆระบายวนๆเหมือนเดิม สีเหลืองที่เราลงเนี่ยมันก็จะไปกลมกลืนกับท้องฟ้าเห็นไหมคะที่เราลงสีเหลืองไว้นะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ขอเป็นพุ่มไม้ไปหน่อยแล้วกัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะขาวเกินไป การทำงานเนี่ยถ้าเจอปัญหาก็แก้ไขไปได้เลยนะคะ สามารถเติมแต่งเพิ่มเติมได้ ตามใจชอบได้เลยค่ะ พุ่มไม้เสร็จไปลำต้นของต้นไม้ ลำต้นของต้นไม้มิขอเป็นสีน้ำตาลเบอร์15นะคะ สีเดียวเลยค่ะ เพราะต้นไม้อยู่ไกลนะคะ ดังนั้นเราจะลงสีเข้มๆเลยค่ะ สีเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องไล่น้ำหนัก เพราะมันเล็กมาก ถ้าเด็กๆมีสีเมจิกนะคะ ก่อนที่จะลงสี oil pastel เนี่ย ถ้าเด็กๆมีเมจิกสีดำนะ เด็กๆสามารถตัดเส้นก่อนได้เลย นะคะ อย่างที่มิทำเนี่ย เพราะว่า พอเราวาดเสร็จแล้วเราระบายสี oil pastel เสร็จ เราจะมาเอาสีดำตัดเส้นมันจะไม่สวยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ใช้สีเมจิกตัดเส้นก่อนได้เลยค่ะ เตรียมมาได้เลยค่ะ ถ้าใครมีนะคะ เมจิกแบบนี้ค่ะ แท่งแบบเนี้ย แบบเนี้ย เอามาตัดเส้นได้เลยนะ ถ้าใครมีนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องตัดเส้นเลยค่ะ แต่ถ้าตัดเส้นก่อนที่จะระบายสีมันจะสวยมากนะคะ เราจะตัดเส้นก่อนนะคะ ก็ท้องฟ้าเสร็จต้นไม้เสร็จเห็นไหมภาพเริ่มชัด เดี๋ยวเราระบายบ้านกันนะคะ บ้านเอาสีแดงดีกว่าเพราะว่า ถ้าบ้านสีน้ำตาลมันใกล้น้ำตาลก็ไม่สวยละ บ้านสีเขียวสีฟ้าก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะเกินไปเอาบ้านสีแดงดีกว่า ไม่ต้องไปใส่รายละเอียดเยอะค่ะ แดงก็คือแดงไปเลยค่ะ นี่ แดงส้ม อย่าไปคิดเยอะค่ะ ความจริงชีวิตจริงใครเขาจะมีบ้านสีนี้กันใช่ไหม แต่ในโลกแห่งจินตนาการเราทำได้ค่ะ ประตูสีแดงเลย นี่คือโลกแห่งจินตนาการ เห็นไหม ก็จะได้สีที่ สวยงามใครว่าไม่สวยก็เรื่องของเขา เราว่าของเราสวยเนาะ <laughs> ได้แล้วมือเปื้อนก็เช็ดมือนิดนึง มีกระดาษเปียกๆเอาไว้เช็ดมือหน่อยนะคะระหว่างทำงาน แล้วก็ถ้ามีเศษของสี ก็ใช้พู่กันหรือแปรงปัดออกไปนะคะหรือเป็นทิชชู่แห้งๆปัดอย่างนี้ก็ได้นะคะทิชชู่แห้งๆปัดนี้ก็ได้ นะอย่าเอามือปัดนะเพราะมือเราเปียกนะคะ มือเราเปียกอะไรเปียกเหงื่อ นะเดี๋ยวงานเละหมดนะคะ ต่อไปก็คือพระเอกของเรื่องนะคะพระเอกของเรื่องนางเอกของเรื่องก็คือ เจ้าห่านทั้งสามตัว มีจะระบายด้วยสีน้ำเงินออกฟ้าฟ้า สามสีนี้ นะคะแล้วก็มีขาวนิดๆขาวด้วย น้ำเงินมีจะใช้23 21 20แล้วก็1 23 21 20และ1เอาน้ำเงิน23ก่อนเลย ตัวนี้นะ ที่ไม่ทำนี้เรียกว่ากั้นเส้นนะคะ มันออกนอกเส้นเลยเห็นไหม คือเราต้องกั้นไว้เพื่อไม่ให้มันออกนอกเส้นเวลาระบายมันชอบออกนอกเส้น ยิ่งสีก้อนใหญ่ๆแท่งใหญ่ๆนี่ระบายยากมาก นี่จะไต่เส้นอย่างนี้เลยนะคะ นี่จะไม่ได้ระบายสีน้ำเงินนี้ทั้งหมดนะนี่จะแค่แต้มๆแค่นี้นะ แค่ขอบๆแค่นี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาสีอื่นลงนะ พอแค่นี้ก่อนเบอร์23ไม่ลงเยอะ นะคะ เบอร์21ลงไปหน่อยสามารถบนได้แล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าเรากั้นเส้นละนิดๆนะอย่าเยอะนะ เป็ดมืดไปเจ้าห่าน โดยธรรมชาติความจริงไม่มีสีนี้หรอกค่ะ ใช่ปะ แต่ศิลปะทำได้ค่ะ ห่านสีน้ำเงินนิดนึง เอาสีฟ้าลง ห่านสีฟ้า อย่าไประบายปากมันสีฟ้านะปากเดี๋ยวเอาสีเหลือง หรือสีส้มก็ได้ ที่เหลือเป็นสีขาว เว้นลูกตาไว้นะ นี่ พอละ ได้แล้วห่านสีฟ้า นะคะ อ้าว ต่อไป เอาปากสีออก เหลืองออกส้มๆเบอร์3แล้วกัน มันจะได้ไม่สีเดียวกับตรงท้องฟ้า นี่ขาก็สีเดียวกับปากเลยซีดไปไหม เดี๋ยวมันจะไปจมกับพื้น เอาขาสีส้มไปเลย เวลาระบายสีอย่าให้สีไปจมกับพื้นที่อยู่บริเวณข้างๆของรูปนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดพื้นออกเหลืองๆเงี้ยเราไปลงสีเหลืองอีกมันก็จะทำให้ขาหายไปเลย ออกสีส้มไปเลยโอเคใช้ได้เนาะ <laughs> ต่อไปลูกเป็ดลูกห่าน ลูกห่านมันจะต้องออกเหลืองๆใช่ป่ะ เดี๋ยวลองดูสิ นี่จะลงสีเหลืองกับสีขาว เหลืองเบอร์3เหลืองเบอร์2แล้วก็เหลืองแล้วก็ขาวเบอร์1จะลองดูสิว่าได้ไหม เหลือง3เหลือง2เหลือง1เหลือง3เหลือง2ขาว1เตรียมสีกันเมื่อกี้มันเลอะเช็ดหน่อย สีเหลืองค่ะเหลืองเบอร์3ค่อนข้างจะจมกับพื้นนะคะ ค่อนข้างจมกับพื้นเจ้าลูกเป็ดเจ้าลูกห่าน ถ้าขาวล่ะ เอาเหลืองเบอร์3แล้วก็ขาวไปเลยก็ได้ เหลืองเบอร์3แล้วขาวไปเลยค่ะ ไม่ต้องเอาเหลืองเบอร์2เลย เลอะเลอะเลอะ ไม่เป็นไร ให้มันผสมไปเลย พอได้เนาะ ขามันเอาสีส้มแล้วกันจะได้เหมือนแม่มัน เอ๊ะขากับปากเอาสีส้มนะ ส้มแป๊ดไปไหม ถ้าไม่เอาส้มมันจะไม่เด่นเลยอะมันจะกลืนลงไปเกินไป พอได้ นะโอเคค่ะ นะคะ เก็บสีเข้าที่ค่ะ ต่อไปตัวพ่อมัน พ่อเป็ดสีอะไรดีนะ ออกเทาดีกว่า สีเทา สีขาว เทาๆขาวๆแล้วกัน เอาดำลงนิดนึงนะ ดำ25เทา24ขาว1นะคะ ทีนี้ใช้สีดำต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่ระวังมันจะเลอะมากเลย รู้เปล่า สีดำอ่ะ นิดๆพอ นิดไม่อยากให้ใช้เลย เพราะเด็กถ้าระบายเลอะไปกันใหญ่เลย ระบายขอบๆกันนะ นิดเดียวนะ นิดๆนะ ไม่เยอะนะ เยอะแล้วเละเลยนะ อันนี้ยังไม่รู้เลยจะเละไม่เละ เอาละ สีดำพอละ ไม่ลงเยอะ เอาสีเทาไปผสมกับสีดำเลย อย่าลืมเหลือพื้นที่ให้สีขาวด้วยนะจ๊ะ เวลาระบายระวังอย่าให้มันออกนอกเส้นนะ ขอบระบายสีเข้มและระบายสีอ่อนๆข้างใน มันก็คือเทคนิคไล่น้ำหนักสีนั่นแหละ สีเทาเลอะเช็ดด้วยนะคะ แล้วก็สีขาวมาระบาย ใครจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ หรือจะทำตามมิสก็ได้นะคะ สีดำมาตัดเส้นนิดนึง แน่ได้แล้วเจ้าห่าน คราวนี้ปากของมัน และส่วนขาปากสีนี้เลยเบอร์3ปากเข้มๆหน่อย จะได้ไม่จมไปกับท้องฟ้า ถ้าสีเหลืองไม่ได้เลยนะ นี่ ขามันล่ะสีเดียวกับปากได้ไหม ไม่ได้ละ จมไป ขาเอาสีส้มแล้วกัน นะมีใช้ ถ้าระบายผิดสามารถระบายทับได้ แต่ทับได้ครั้งเดียวนะ อีกครั้งอาจจะไม่สามารถทับได้นะ ทับ3ครั้งนี่ สีมันจะเปลี่ยนเลยนะ นี่ได้แล้ว ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการวาดภาพระบายสี Oil Pastel ครอบครัวห่านค่ะ แล้วพบกับมิสวชิราในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ